ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมิสเตอร์บีวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู11สัตว์ตัวใหญ่หายากที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเชื่อไหมครับว่าโลกของเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตมากมายต่างๆนานามีทั้งอาศัยอยู่บนบกในน้ำในถ้ำที่เรารู้จักและไม่รู้จักและในวิดีโอนี้แหละครับเราจะไปรู้จักกับพวกมันฮนะอันดับที่11แมวน้ำช้างสำหรับสัตว์ชนิดนี้นะครับเป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการว่ายน้ำในหมหาสมุทร โดยในทุกๆปีเนี่ยแมวน้ำชา้างจะพยพระหว่างอา阿拉斯าและแคลิฟอร์เนียเพื่อมาพักและขยายพันธุ์ต่อไปซึ่งฝูงแมวน้ำเนี่ยจะต้องว่ายน้ำเป็นเวลาหลายเดือนโดยไม่ได้พักกินอาหารดังนั้นก่อนที่พวกมันจะออกเดินทางเนี่ยพวกมันจะต้องกินและสะสมไขมันให้ได้มากที่สุดและก่อนที่แมวน้ำจะออกเดินทางต่อไปนะครับพวกมันจะต้องให้อาหารลูกน้อยก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าลูกน้อยแมวน้ำทุกตัวจะสามารถว่ายน้ำได้ในระยะไกลและผมต้องบอกเลยนะครับว่าสัตว์ชนิดนี้ขี้หมุดหงิดและอารมณ์เสียได้ง่ายมาก และมันชอบจะระบายความรุนแรงผ่านเขี้ยวกคมที่สามารถฉีกผิวหนังหนาๆนนของพวกเดียวกันจนขาดกระจุยได้เลยแหละฮะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็อย่าเอามือไปแย่มันเล่นนะจ๊ะ ดับที่10ช้างแอฟริกันและเจ้าตัวที่เพื่อนๆเ,เห็นในภาพตอนนี้นะครับมันคือช้างฮะ ซึ่งแต่เดิมช้างแอฟริกาเนี่ยถูกจัดให้มีเพียงชนิดเดียวเท่านั้นและที่เหลือเนี่ยก็เป็นชนิดด้อยออกไปแต่ในปีคศ2001นะฮะก็เริ่มมีนักวิทยาศา,ศาสตร์บางคนสังเกตเห็นถึงความแตกต่างจึงมีการถกเถียงกันเป็นระยะเวลาน,านานนับทศวรรษเลยแหละจนกระทั่งได้ข้อสรุปในปีคศ2010นะฮะซึ่งช้างแอฟริกาโดยรวมแล้วมีขนาดใหญ่กว่าช้างเอเชียมากโดยตัวผู้นั้นจะมีความสูงในขณะยืนประมาณ3.6เมตรโดยวัดจากหวัวไหล่และมีน้ำหนักประมาณ5,455กิโลกรัม แต่ในขณะที่ตัวเมียนะครับมีความสูงตอนที่ยืนประมาณ3เมตรและมีน้ำหนักประมาณ3,636ถึง4,545กิโลกรัมนะครับและนี่แหละครับคือราชาแห่งทุ่งหญ้าตัวจริงที่แม้แต่สิงโตยังต้องคิดหนักเลยถ้าอยากจะล้มเจ้ายักษ์พวกนี้สักตัว อันดับที่เจระเข้น้ำเค็ม สำหรับจระเข้น้ำเค็มนะครับมีลักษณะทั่วไปคล้ายจระเข้น้ำจืดซึ่งจุดที่แตกต่างกันก็คือขาหลังคู่ที่มีลักษณะแข็งแรงกว่าขาคู่หน้าและมีเพียง4ีนิ้วมีพังผืดระหว่างตีนมากกว่าจระเข้น้ำจืดมีจงอยปากยาวและส่วนปลายค่อนข้างแหลมมีฟันประมาณ64ซี่ซึ่งก็นับเป็นหนึ่งในสัตว์โบราณที่เหลือรอดผ่านยุคไดโนเสาร์มาได้นะครับโดยยังคงสภาพรูปร่างไว้เหมือนเดิมทุกประการและแม้ว่าสมบัติจากยุคอดีตตัวนี้จะหดลงไปเยอะแต่ด้วยขนาดที่ยาวถึง6เมตรนะครับและหนักมากกว่า งตันซึ่งมันคือสุลกายร่างยักษ์ที่ไม่มีใครอยากเจอมันในน้ำแน่นอนฮะ อันดับที่8ปดสลาเมเดอร์ยักษ์สำหรับสัตว์ตัวนี้นะฮะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีขนาดใหญ่มากเลยโดยลักษณะทั่วไปของมันนะฮะมีรูปร่างหัวกลมแบนใหญ่ลำตัวแบนแต่มีตาที่เล็กมากๆเมื่อเทียบกับปากอันกว้างใหญ่ของมันซึ่งภายในปากของมันนะฮะมีฟันขนาดเล็กจํานวนมากที่สามารถใช้ขบกัดได้เป็นอย่างดีส่วนทิศกําเนิดของเจ้าสัตว์ชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งดูดีๆเนี่ยมันก็คล้ายกับลูกอ๊อดยักษ์ประมาณนั้นนะครับ อันดับที่7กระต่ายยักษ์แฟมิสจายแอนและถ้าเราไม่นับกระต่ายที่ใหญ่ผิดปกติแล้วแล้วก็เจ้านี่คือสายพันธ์ุกระต่ายยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดและด้วยน้ําหนักที่มากกว่า10กิโลกร,รมัมซึ่งพวกมันเนี่ยสามารถใหญ่ได้พอๆกับสุนัขบางสายพันธ์ุเลยทีเดียวแหละฮะ อันดับที่6ปูแมงมุมญี่ปุ่นสำหรับชื่อของปูแมงมุมญี่ปุ่นนะครับชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าทาคามิชิกามิโดยสัตว์ชนิดนี้นะฮะเมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะมีขนาดความกว้างได้ถึง4เมตรและมีน้ำหนักตัวรวม20กิโลกร,รมัม และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือกระดองเปลือกสีส้มและขาอันยาวเหยียดของมันนะฮะซึ่งมันดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวโดยพวกมันเนี่ยมีที่อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีความลึกประมาณ300-400ถึงเมตรและที่สำคัญนะครับพวกมันเนี่ยสามารถมีอายุยืนได้ถึง100ปีเลยทีเดียวอันดับที่5อนาคอนดาเขียวสำหรับงูอนาคอนดาเขียวตัวดีนะฮะเป็นงูอนาคอนดาชนิดที่ใหญ่ที่สุดแล้วและรู้จักกันดีที่สุดด้วยนะฮะ และเมื่อมันโตเต็มที่เนี่ยอาจจะยาวได้ถึง30ฟุตและหนักได้มากถึง550ปอนด์เลยแหละซึ่งพวกมันเนี่ยมีผิวลำตัวสีเขียวมีลายเป็นวงกลมสีดำใต้ท้องเป็นสีขาวซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะฮะงูชนิดนี้จะชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆในทวีปอเมริกาใต้เช่นป่าอเมซอนบราซิลบลริเวียกายานาะและในหนองน้ำหรือในบึงโดยมักจะอาศัยอยู่ในน้ำหรือหมอกตัวในคโคลนมากกว่าจะเลื้อยขึ้นมาอยู่บนบกนะฮะ ันดับที่4ค้างขาวยักษ์จิงจอกบงกุดทอง และภาพที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับมันคือภาพของค้างคาวยักษ์ที่ถูกค้นพบในประเทศฟิลิปปินส์ฮะโดยฉายาของมันก็คือสุนัขจิ้งจอกบินที่มีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวและผมเชื่อว่าถ้าคุณกลัวค้างคาวแล้วก็นี่คือค้างคาวที่คุณต้องไม่อยากจะเจอที่สุดแน่ๆเพราะนี่คือนกมีหูหนูมีปีกที่หนักมากกว่า1กิโลกรัมและเมื่อมันกางปีกออกแล้วนะครับมันจะสามารถยาวได้ถึงเกือบ2เมตรเลยทีเดียวแหละฮะซึ่งถือว่าเป็นค้างคาวที่ใหญ่มากเลยจริงๆนี่ผมพูดเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย อันดับที่3ปลาผ้าทิต สำหรับปลาชนิดนี้นะฮะเป็นปลาที่มีรูปร่างแปลกประหลาดมากเลยแหละเนื่องจากพวกมันเนี่ยมีรูปร่างเป็นทรงกลมส่วนหัวนั้นมีขนาดใหญ่จนดูคล้ายมีแต่หัวเพียงอย่างเดียวในขณะที่ส่วนครีบต่างๆนั้นจะดูหดสั้นลงโดยส่วนครีบหลังนั้นนะครับจะมีขนาดใหญ่ยาวตั้งขึ้นไปข้างบนและครีบก้นมีขนาดใหญ่ยาวยื่นลงมาด้านล่างข้างลําตัวซึ่งปลาปแปลกๆชนิดนี้นะฮะเมื่อโตเต็มที่เนี่ยอาจจะยาวได้ถึง3.2เมตรและมีน้ําหนักได้มากถึง2,000กิโลกร,รัมเลยแหละ ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นปลากระดูกแข็งที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกเลยทีเดียว อันดับที่2วงวานเผือกหนึ่งเดียวของโลกสัตว์หายากดังราชาแห่งท้องทะเลสำหรับวานชนิดนี้นะฮะถือเป็นวานหลังค่อมเผือกที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและยังเป็นวานหลังค่อมเผือกตัวเดียวบนโลกที่ได้รับการจดทะเบียนซึ่งก็ทําให้รัฐควีนแลนด์ได้ออกมาตรการพิเศษเพื่อปกป้องวานชนิดนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นวานเผือกชนิดเดียวที่เป็นวานที่หายากและเป็นวานที่สวยอีกด้วยนะฮะดูสิครับดูเอาเองเถอะนะฮะสวยมากเลยจริงๆ อันดับที่1ว่วานสีน้ำเงิน และสาหรับชื่อวานสีน้ําเงินนะฮะก็ถือเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้แล้วแหละฮะโดยเจ้าวานสายพันธุ์นี้เนี่ยปกติโดยทั่วไปพวกมันจะมีความยาวประมาณ26-29เมตรแต่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบเห็นมานะฮะจะมีความยาวประมาณ31.2เมตรเลยทีเดียวมีน้ําหนักเมื่อโตเต็มที่ก็จะหนักประมาณ100-200ตันเลยทีเดียวซึ่งเขาบอกว่าเฉพาะลิ้นของมันนะฮะก็จะมีน้ําหนักเกือบเท่าช้างตัวหนึ่งเลยแหละและหัวใจของมันนะฮะก็จะมีขนาดเท่ารถจนคันหนึ่งเลยซึ่งก็จะ ว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้แล้วเลยครับส่วนที่โยอาศัยของพวกมันนะครับแน่นอนก็ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้แอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดียนะฮะ จ,จบไปแล้วนะครับสำหรับ11สัตว์ตัวใหญ่หายากที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือได้ชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดซับสไครต์แลกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากมิสเตอรสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะอย่าลืมกดติดตามด้วยละจ้าไปแล้วยูว